สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้านิทานให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ผู้ขานี่ก็เป็นคนที่บ่ดื้อเด้ค่ะ เป็นคนที่งามแต่สมัยแต่กี้ อืม เป็นสาวซา เบิดตำบลนี่บ่มีไผดอกสิบ่ฮู้ข้อย ข้อยงาม ซุมื้อนี้ก็งามคือเก่านั่นล่ะ อุ้ย ไปทางใดมาทางใดคนแตกวืนวืน บ่แม่นเขาแนมข่อยเด้บ่แม่นเขามาหาข่อยเด้ เขาไปตลาด ข่อยเว้าบ่ทันจบ ไปเที่ยวงานวัดงานวาคือกัน อู้ย ผู้บ่าวแตกตึมตึม ก็บ่แม่นมาหาข่อยดอก เขาเจ้ามาเที่ยวงาน นี่ล่ะเพิ่นว่า แต่สมัยแต่กี้ มีผู้บ่าวมาคุยชื่อไอ้เขียว เพิ่นก็มักกันกับข่อยเนาะ มักกันมาตั้งแต่น้อยๆ มักตั้งแต่อยู่ ป.สี่ สิบห้าปีค่อยมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง ข่อยเป็นสาว กำลังงามเลยแหล้ว ไผเห็นก็ออนซอน สูงขาวยาวเจิ้นเทิน โอ้ย หน้าก็เกลี้ยง คิ้วก็กองมึงติล่ะ สิบ่ให้เขามักจั่งใดเนาะ แนวคนผู้งามกะด้อ ไปขุดมันแต่สมัยแต่กี้ หามื้อร้อย มื้อละยี่สิบบาท ผู้บ่าวยามมื้อแลงมา ผู้บ่าวเพิ่นก็ต้องมาเล่นนำเนาะ โอ้ย ตั้งแต่สองทุ่ม ดีใจอยู่ดอก ผู้บ่าวมาคุย โดนโดนสิเห็นเทื่อหนึ่งผู้บ่าวมาจีบ อืม คุยไปก็จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าอยู่หั่นล่ะผู้บ่าวก็ได้บ่เว้าหยังดอก ดึงของก็ดึงอยู่หั่นล่ะผู้บ่าวกับผู้บ่าวขี้อาย ดึงอยู่หั่นน่ะบีดกัดเล็บอยู่หั่นว่าผู้บ่าวก็ได้สิเว้าหยังก็บ่เว้า ผู้สาวก็หนหวยอยู่เดะเนาะลางเทื่อเนาะสิเว้าหยังก็บ่เว้า ถามไอ้เขียวกินข้าวกับหยัง ยิ้มอันผู้บ่าวนั่น ผู้บ่าวกับผู้บ่าวบ่ปาก ผู้สาวกับผู้สาวปากปลาแดก ดึกแล้วหกทุ่มตีหนึ่ง ไอ้เขียวไอ้เขียว น้องอยากนอน ผู้บ่าวก็ยังเอ้ยอ้ายนั่งต่อก่อนอ้ายคิดฮอด ก็ยังพอพอทนได้อยู่ค่ะทั้งผู้สาวนั่น อีกสักพัก ตีสาม ผู้สาวถามผู้บ่าวใหม่ ไอ้เขียวไอ้เขียวเมื่อสาน้องหิวนอน ผู้บ่าวก็ยัง โอ้ยอ้ายคิดฮอดอ้ายนั่งอีกก่อนจักหน่อยค่อยเมื่อ โอ้ยผู้สาวก็เริ่มมีอารมณ์ละได อารมณ์ปวดตดขึ้นมาละได อารมณ์อยากนอน เริ่มหงุดหงิดแล้วเดะผู้สาวก็ได้ผู้สาวอยากนอน ใจคะนิ่งนำแต่สิขุดมันผู้ใดสิไปขุดมันจ้างผู้สาวนั่น ตีสี่บอกผู้บ่าวไอ้เขียวไอ้เขียว เมือสาน้องหิวนอนมื้ออื่นน้องสิไปขุดมันทางผู้สาวว่า ผู้บ่าวก็ยังบ่ทันแล้วดอกผู้บ่าวก็ยังคิดฮอดอยู่ ผู้บ่าวก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนจักหน่อยก่อน ฮ้วยผู้สาวเริ่มโมโหเนาะ ผู้สาวก็เริ่มโมโหซั้นตั่ว ปวดตด เบ่งออกมาสุดแรงก่อนตั่วอยากให้ผู้บ่าวเมือคันแข้วอยากนอน ป๊าดเสียงตดก็ของก็จนตื่น ท้องมันยึงเนาะ นั่งตั้งแต่สองทุ่มจนฮอดตีสี่ นั่งก็นั่งพาจีบก็จีบสิเว้าหยังก็บ่เว้าสิบอกรักก็บ่บอกสิเว้าหยังก็บ่เว้าตดใส่เท่านั้นตั่ว เทื่อเดียว เขาละลงเรือนไปข้อยตดเทื่อเดียว ว่าแม่นบั้งตะไลเด้อก็ดังปึ๊ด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 ข้อยว่าแม่นเบิดตีลูกระนาดก็บ่ปานเสียงตดข้อย ซั้นตั่วข้อยว่าแล้ว บอกให้เมือตั้งแต่สี่ทุ่ม ห้าทุ่มก็แล้วหกทุ่มก็แล้ว ตีสองก็แล้วตีสามก็แล้ว ตดใส่ซะ เมือไวปานเกียร์ โอ้ได้ข้อยตดใส่แต่สองทุ่มแล้ว เลยบ่ได้กันซ้ำเพิ่นว่าผู้บ่าวผู้สาวคันได้ตดใส่กัน โอ้ยเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่า สิไปจีบเขาจีบหยังก็เอากระดักกระเดือสมัยซุมื้อบ่มีดอกค่ะ มันก็มาเว้าอันเรื่องอดีตให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ร่ำร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นสิเป็นวันพระมื้อนี้ก็ขึ้นแหน่จักหน่อย